มื้อนี้เฮาสิมาจอดกระติบข้าวเนาะครับเนาะ ระหว่างปลายข้างนี้กับปลายข้างนี้ครับ โค้งเข้ามาหากันแล้วเฮาเชื่อมเข้าต่อให้มันเป็นเนื้อเดียว ให้มันเป็นก่องครับนี่ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดไปหลายคลิปแล้วครับ แต่ว่ามันอาจสิบ่ชัดเจนครับ มันเป็นสีขาวแบบนี้เนาะครับเนาะ สีขาวแบบนี้ พอเอาสีขาวต่อสีขาวเอามาใส่กัน มันเลยเดี๋ยวบ่เห็นคัก ก็มีพี่น้องเนาะครับเนาะ มีพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ ที่นั่นน่ะ ที่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็ว่าอยากให้เฮ็ดให้ชัดๆแหน่ เฮ็ดให้ละเอียดแหน่ เฮาก็เลยเอาตอกสีครับ ทีนี้เอาตอกสีแล้วครับ มันสิได้ชัดๆครับนี่ ต่างกันระหว่างเขียวกับเหลืองนะครับเนาะ เขียวนี่เฮาก็เอานี่นะครับนี่ เอา 25 คู่ครับ เหลืองก็ 25 คู่ ให้มันทอกันเนาะ ถ้ามันบ่ทอกัน มันก็สิจอดบ่ได้ครับ จำนวนคู่เฮาสิเอาจักคู่นี่บ่เป็นอุปสรรคในการจอดเนาะครับเนาะ เพียงแต่ว่าถ้าเฮาอยากได้ก่องข้าวใหญ่ เฮาอยากได้ก่องใหญ่ๆ เฮาก็เพิ่มจำนวนตอกเข้าไปขึ้นอีกครับ แต่ว่าเพิ่มจักคู่ก็ได้ครับ แล้วแต่เฮาสิอยากได้น้อยใหญ่ขนาดไหน แต่ขอให้มันเป็นคู่เนาะ ถ้ามันขีกนี่มันเศษหรือมันก็สิจอดบ่ได้ครับ น้อยใหญ่นี่อยู่ที่จำนวนตอกเนาะครับเนาะ มันบ่มีตายโตหรอกครับ เฮาก่อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เฮาก็สิมาโค้งเข้าหากันแบบนี้แหละครับนี่ โค้งเข้าหากันมาอีก แล้วเฮาก็หาตอกเนาะครับเนาะ หาตอกตัวนี้มามัดไว้ บ่ให้มันดีดออกครับ เวลาเฮาสานเข้าไป มัดไว้แบบนี้ครับ มันสิบ่ดีดออก ตอกมันแห้ง <coughs> เฮาก็ฉีดน้ำเข้าไปครับนี่ มันสิได้อยู่ อันนี้ก็เป็นลายสองธรรมดาเนี่ยครับ คันเฮาสานลายสองเป็น เฮาก็สิจอดได้แล้วครับเนาะ อันนี้ก็เอาเหลืองนะครับ เหลืองเส้นแรกนะครับนี่ ทับเขียวลงไปครับนี่ ข้ามเขียวสองเส้น ข้ามไปสองเส้นแล้วก็เอาขึ้นมาครับ งัดปลายเหลืองเส้นที่เฮาข้ามลงไปน่ะขึ้นมาสองเส้นครับนี่ คือง่ายๆครับ ข้ามสองครับเอาขึ้นสองครับนี่ แล้วเส้นที่สองนะครับเนาะเส้นที่สอง เส้นนี้ ก็ ทับเขียวสองเส้นคือกันละครับนี่ แล้วก็ งัดขึ้นมาครับให้เขียวสองเส้นนี้ทับงัดขึ้นมาครับมันสิเรียงกันแบบนี้ครับ เส้นที่สามครับนี่ เส้นที่สามนี่ก็ งัดขึ้นมาครับนี่ให้ ลงไปใต้เขียวนี่ครับนี่ มันก็สิมาอยู่แบบเดียวกันครับ เราก็สังเกตเบิ่งครับถ้ามันข้ามสองข้ามเทื่อละสองครับ ทีนี้ก็จัดให้มันเข้าครับนี่ นะครับนี่ มันก็สิข้ามสอง มันสิเรียงกันมามันสิเป็นตัวช่องถ้ามันผิดก็คือ มันสิบ่ได้ครับมันสิบ่เรียงช่องกัน นี่เราก็กลับด้านเนาะครับเนาะ กลับด้านนี้ ด้านนี้ก็คือกันล่ะครับนี่ สองครับ ทับสอง ทับเส้นเขียวเอาเหลืองนะครับ เส้นเขียวสองเส้นแล้วก็ ลงใต้แล้วก็สอดขึ้นมานี่ครับนี่ เหลืองเส้นที่สองนะครับนะนี่ มันทับแล้วก็ให้ขอให้มันทับสองครับนี่ ดึง เหลืองเส้นที่สามครับ สองเส้นคือกันครับนี่ เหลืองเส้นที่สี่ครับ ทับเทื่อละสอง เหลืองเส้นที่ห้านะครับนี่ มันกระทับอยู่ละสองเอาลงไปครับนี่ สีเขียวมันก็สิขึ้นมาลายเดียวกันครับนี่ ถ้ามันถือมันก็สิขึ้นมาลายเดียวกันไล่เส้นขึ้นมาเรียงกันขึ้นมาเลยครับนี่ นี่แหละครับนี่ ก็สิ ออกทีละช่องทีละช่องครับมันถือครับทีนี้เราก็สิมาจัดเข้าหลังจากที่เราจอดแล้วนะครับเนาะ มันก็ยังหลวมอยู่ยังบ่แน่น มันมื่นครับตอกแห้งเราก็ฉีดน้ำ ผมมือเราก็ดันไว้ครับ อันนี้เราก็ดันครับนี่ หลังจากเรา นั่นเรียบร้อยแล้วครับจอดเรียบร้อยแล้วเราก็เอาตอกออก ที่เราจัดให้มันแน่นครับเนาะนี่ครับ มันสิบ่ได้ห่างครับนี่ มือนี่ครับนี่เราก็ดึง แถวใต้นะครับด้วยอันเหลืองนี่เข้ามาครับ บกมือเราก็ยูดันอันนี้นะครับนี่ ดันสีเขียวไปข้างหน้าครับนี่ ไอ้ตรงนี้ก็ดึงสีเหลืองเข้ามาครับมันก็สิแน่น เป็นการจัดให้มันแน่นครับเนาะของเขาเฮาสิบ่ได้ห่าง เฮาก็สานอีกรอบนึงครับนี่ ให้มันได้5เส้นพอดีครับเนาะให้มันได้5แถวพอดีเวลาเฮาพับแถวที่3นี่ครับ แถว สีเหลืองนี่ครับนี่1 2เขียว3เหลือง4 เขียวเนี่ยทีนี้เราก็มาสานอีกรอบนึงครับนี่ รวบไว้ หายางหรือตอกก็ได้ครับมามัดไว้นี่ ไม่สานอีกรอบนึงครับนี่ จัด หมดปมือเข้ากับ ดัน เหลืองไว้ข้างหน้าครับ ดึงเขียวข้างใต้นี่ มาข้างหลังครับนี่ สานรอบนึงครับนี่ ให้มันข้ามสองครับนี่ เหลือง เหลืองข้ามเขียวครับนี่ ตลอดสองเส้นครับ มันก็สิลงเป็นช่องเป็นช่อง เฮาสานไปเรื่อย เฮาก็จัดไปนำครับ มันสิได้แน่น อันนี้เขาเอิ้นลายเวียนเนาะครับเนาะ สานจนกว่ามันจอดกันพู้นล่ะครับนี่ มันก็ไล่ไปข้ามเทื่อละสองแล้วครับ มันแห้งเนาะ มันมื่นครับ จัดบ่อยากอยู่ เฮาก็ฉีดน้ำเข้าไป นี่นะครับนี่ นี่เฮาก็สิสานลายใดที่เฮาสิสาน เฮามัก เฮาก็สานขึ้นไปเลยครับ ที่เป็นลายรูปหัวใจ ลายอิหยังที่เฮามักล่ะครับ เฮาก็สานขึ้นไป มันได้ห้าแถวแล้วครับเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับนี่ ห้าแถวแล้ว เวลาเฮาพับ เฮาก็มาพับตรงนี้เนาะครับเนาะ สีเหลืองนี่ครับ แถวที่สามเนี่ย ทางนี้ก็สอง ทางนี้ก็สอง มันก็สิพอดีกันครับ จอดกระติบข้าว คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม อีสานบ้านสามพร้าวของเฮา ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้เด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ ครับ